สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจันทิราจันทรมาลี ครูวิทยาฐานะชำนาญการ อายุ สามสิบหก ปีค่ะ ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช บรรจุเข้ารับราชการหลักสูตรครู ห้า ปี โครงการครูพันธุ์ใหม่ รุ่นเสือป่า ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ดิฉันบรรจุที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์จนถึงปัจจุบันค่ะ รวมอายุราชการทั้งหมด สิบสอง ปี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ด้วยดิฉันมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอลานสกาค่ะ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนและวิถีชีวิตของชุมชนมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ดิฉันจึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็ก ๆ ที่นี่ต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนในสาระการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ระดับปฐมวัยมี สาม ห้องเรียนค่ะ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง จนถึงอนุบาลปีที่ สาม นักเรียนทั้งหมดของอนุบาลนะคะ สี่สิบสาม คน คุณครูจำนวน สาม ท่าน สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด สิบแปด คนค่ะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ จัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ตามหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับปฐมวัยมีโครงการทั้งหมด สาม โครงการค่ะ ที่ได้จัดทำกันเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้ครอบคลุมมาตรฐานนะคะ มีโครงการจัดทำจัดหาสื่อวัสดุ อุปกรณ์ ประกอบการจัดการเรียนรู้และการจัดประสบการณ์ สนองมาตรฐานการศึกษาปฐมวัยที่ สอง คือ มาตรฐานด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ สอง โครงการพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมคุณลักษณะเด็กปฐมวัย สนองมาตรฐานการศึกษาปฐมวัยที่ หนึ่ง มาตรฐานด้านคุณภาพของเด็ก สาม โครงการพัฒนาหลักสูตรและการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย สนองมาตรฐานการศึกษาปฐมวัยที่ สาม มาตรฐานด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ซึ่งดิฉันเป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการทั้ง สาม ดังกล่าวค่ะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบสี่ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ เป็นศูนย์ปฐมวัยต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง จะเข้ารับการประเมินเด็กที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยหรือชั้นอนุบาล สาม ในทุกๆปีค่ะ และได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ซึ่งต่ออายุมาแล้ว สาม ครั้งค่ะ ดิฉันเป็นครูผู้รับผิดชอบของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยดังกล่าวค่ะ การจัดประสบการณ์ที่ได้นำเสนอแต่แก่ท่านคณะกรรมการ ดิฉันใช้หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบแปด หน่วยผลไม้บ้านเรา วันที่หนึ่ง เรื่องมังคุด ข้อสังเกตของสื่อนะคะที่ดิฉันนำมาใช้ในการจัดประสบการณ์ ดิฉันเน้นสื่อของจริงค่ะ อะไรที่เน้นเป็นของจริงได้ก็จะใช้ของจริงในการจัดประสบการณ์ เพราะเชื่อว่าเด็กๆได้จับได้สัมผัสได้ดูของที่เป็นของจริง ก็สามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจได้ง่าย อย่างที่ทราบค่ะ มังคุดเป็นราชินีของผลไม้ เพราะฉะนั้นมังคุดเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชนคีรีวงศ์ และขึ้นชื่อในเรื่องของผลที่สวยงาม มีขนาดใหญ่ ราคาดี ชาวบ้านที่นี่เรียกว่ามังคุดเขา หรือมังคุดภูเขาค่ะ เป็นอาชีพหลักของผู้ปกครองก็คือการทำสวน ผลไม้ได้แก่ มังคุด ทุเรียน เงาะ ลองกอง ลังสาด เป็นต้นค่ะ เด็กๆจะสัมผัสแล้วก็มีประสบการณ์เดิมจากชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ส่วนประสบการณ์ใหม่ก็คือต้นมังคุดค่ะ กว่าที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย เจ็ด ปีขึ้นไป ซึ่งแน่นอนค่ะ เด็กๆของเรายังไม่เกิดเลยนะคะ ก็เป็นมังคุดเดิมที่รุ่นปู่ย่าตายายได้ปลูกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นการปลูกมังคุด ปลูกให้เป็นต้นกล้าจึงเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเด็กๆค่ะ เช่นเดียวกับการถนอมอาหาร ที่เกิดจากการถนอมอาหารมังคุดก็คือมังคุดกวนนะคะ เด็กบางคนเนี่ยยังไม่เคยลองทานเลยนะคะ เดี๋ยวจะปรากฏในคลิปให้ท่านคณะกรรมการได้ทราบว่า เมื่อคุณครูเนี่ยเอามังคุดกวนมาให้เด็กๆดูเนี่ยเด็กๆก็จะ มีอาการแบบเหมือนไม่อยากจะทานแบบนี้ค่ะ คือเป็นของใหม่สำหรับเขา แล้วก็สีอะไรก็มันเป็นสีน้ำตาลอาจจะไม่น่าทาน แต่เมื่อเด็กๆได้ทานแล้วก็มีพฤติกรรมในเรื่องของการขอทานเพิ่มนะคะ ค่ะ แล้วก็ดิฉันได้ปลูกฝังให้เด็กๆได้มีความภาคภูมิใจค่ะ ในอาชีพของพ่อแม่ของเด็กๆนะคะ จากการจัดประสบการณ์เด็กๆได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะ ตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่น ลิ้นชิมรส มือสัมผัส นะคะ การสังเกตได้แก่ การสังเกตสัมผัสแล้วก็สัมผัสของผลมังคุด เมล็ดมังคุด ส่วนประกอบของต้นมังคุด การดม ชิมรส เนื้อ ผล และก็ชิมมังคุดกวนค่ะ การแสดงบทบาทสมมุติเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายมังคุดนะคะ ดิฉันบูรณาการคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ โดยการ บูรณาการเรื่องการนับ การเปรียบเทียบ การชั่งน้ำหนัก และก็บูรณาการวิทยาศาสตร์ ได้แก่การสังเกต และการสกัดสีจากเปลือกมังคุด บูรณาการภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือคำศัพท์คำว่ามังคุด mangosteen ในคลิปการจัดประสบการณ์ ดิฉันได้จัดกิจกรรม สอง กิจกรรมค่ะ ก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และกิจกรรมสร้างสรรค์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันจัดประสบการณ์ครบทั้ง หก กิจกรรมนะคะ ที่เป็นกิจกรรมหลักของปฐมวัย ไม่ใช่แต่ก็ไม่ได้ปรากฏอยู่ในคลิปการสอนนะคะ ดิฉันจะนำเสนอในคลิปของผลลัพธ์เพิ่มเติมค่ะ ในด้านสภาพปัญหาในการจัดประสบการณ์ครั้งนี้นะคะ ในเรื่องของระยะเวลาค่ะ ของแต่ละกิจกรรมอาจจะใช้เวลามากกว่าที่กำหนดไว้ทำให้กิจกรรมอื่นๆเนี่ยต้องขยับเวลาไปเรื่อยๆนะคะ แนวทางในการแก้ปัญหาการจัดประสบการณ์ในครั้งนั้นๆ อาจจะใช้เวลาไม่สิ้นไม่เสร็จภายในวันเดียว เพราะฉะนั้นดิฉันก็ไปจัดกิจกรรมในวันถัดไปได้แก่กิจกรรมกลางแจ้งคือเกมวิ่งส่งมังคุด แล้วก็กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ เกมเรียงลำดับขนาดภาพของมังคุดค่ะ จุดเด่นของกิจกรรมนี้อย่างหนึ่งก็คือความร่วมมือของผู้ปกครองที่นำผลมังคุด ต้นกล้ามังคุด แล้วก็มังคุดกวนค่ะ มาสนับสนุนการจัดประสบการณ์ให้กับบุตรหลานนะคะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของกิจกรรมนี้ แล้วก็เป็นจุดเด่นของผู้ปกครองที่ชุมชนคีรีวงศ์ให้ความร่วมมือทุกกิจกรรมของปฐมวัยที่เราจัดขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติในการอนุเคราะห์ เติมเต็ม แนะนำชี้แนะ ดิฉันขอน้อมรับค่ะ และจะนำไปปรับปรุงเพื่อให้ดิฉันเป็นคุณครูที่มีความรู้ความสามารถ เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเด็กต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ